สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cartoonomics Podcast นะครับ ผมสมภพพัฒนาเรียงกูลนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสินค้าสาธารณะนะครับ หรือ Public Goods นะครับ สินค้าสาธารณะเนี่ยเป็น สินค้าชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยกลไกตลาดเนี่ยอาจจะไม่สามารถจัดสรร เรื่องของการผลิต สินค้าชนิดนี้เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งมันก็มีสินค้า 2 ประเภทนะครับ จึงมี private goods นะครับ แล้วก็ public goods นะครับ public goods เนี่ยคือสินค้าสาธารณะที่ เรียกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของ market failure นะครับ ซึ่งกลไกตลาดเนี่ยเข้ามาดูแลไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะยกตัวอย่างนะครับ เราอาจจะยกตัวอย่างใกล้ๆตัวที่เราเห็น ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของถนนสะพาน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ public goods นะครับ ที่ เราต้องใช้งบประมาณภาครัฐในการเข้ามาสร้างนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่ง อาจจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ ประเทศนะครับ ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องมีกลไกในเรื่องของการ ป้องกันดูแลเรื่องของความ ปลอดภัยของประเทศนะครับ รักษาอธิปไตยของประเทศ ก็คือเรื่องการป้องกันประเทศนะครับ ถามว่าพอเรามีการป้องกันประเทศ เกิดขึ้นนะครับ คนในประเทศทุกคน นะครับ ก็จะได้ รับประโยชน์ได้รับความปลอดภัยจาก การ ป้องกันประเทศนี้นะครับ สมมุติว่า ในการป้องกันประเทศเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ดูเป็นในเรื่องของ public goods ที่ภาครัฐจะต้องเข้ามา ดูแลแทนกลไกตลาดเนี่ย สมมติว่าถ้ามีหน่วยหนึ่งนะครับ สนใจที่จะมาเข้ามา รับภาระในเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับ โดย สมมุติว่าเรามีคนอยู่สัก 10 ล้านคนนะครับ คิดค่าป้องกันประเทศคนละ 100 นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นต้นทุนที่จะเกิดขึ้นในการป้องกันประเทศนะครับ แต่ว่า หลังจากที่บริษัทหรือหน่วยงานนี้ให้บริการในเรื่องของการ ป้องกันประเทศไปแล้วเนี่ย จากที่ผมบอกไป คนในประเทศทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ จ่าย หรือไม่จ่ายในเรื่องของ ค่าต้นทุนซึ่งเป็นราคาของการดูแลบริหารจัดการเนี่ย ถามว่า คนที่ไม่จ่ายก็สามารถได้รับประโยชน์จาก ในเรื่องของบริการหรือความปลอดภัยที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้เองเนี่ยซึ่งก็เป็น ตัวอย่างหนึ่งของ Public Goods นะครับ ว่าการที่ มีนาย A กับนาย B เนี่ยนาย A ได้รับบริการแล้วนาย B ซึ่งอยู่ในประเทศหรืออยู่ในขอบเขตเนี่ยก็ได้รับการบริการนี้เหมือนกันซึ่งทั้งนาย A และนาย B เนี่ย พอได้รับบริการนี้ก็ไม่ได้ส่งผลต่อ เบียดบังการบริโภค ของทั้งนาย A และนาย B นะครับก็คือไม่เรียกว่าคุณสมบัติเรียกว่า non rivalry นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับการ ดูแลได้รับบริการนี้เนี่ยในราคา ต้นในระดับที่เท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งสินค้า Public Good เนี่ยเราพบว่าถ้ามีกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ ได้รับประโยชน์เหมือนกันจากการให้บริการนะครับแต่ว่าเขาไม่จ่าย นะครับเขาก็สามารถได้รับประโยชน์นั้นได้ แล้วพอคนอื่นเห็นว่าคนนี้ก็ไม่ได้จ่าย ในค่าบริการดังกล่าวและรับประโยชน์ก็จะไม่มีใครจ่ายนะครับท้ายสุดเนี่ยตัวตลาด ซึ่งเป็นตัวจัดสรรทรัพยากรให้เกิดการผลิตการบริโภคเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะว่าผู้บริโภคบางส่วน ไม่ต้องจ่ายแต่ว่าก็ได้รับบริการเหมือนกัน หรือยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น ถ้ามีหมู่บ้านอยู่2หมู่บ้านนะครับ อยู่ระหว่างแม่น้ำ นะครับ เราเห็นว่าเนี่ยการสร้างสะพานเชื่อมระหว่าง2หมู่บ้านเนี่ยจำเป็นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า สะพานเนี่ยมีต้นทุนนะครับแล้วก็ถ้าเราไปไล่ถามคนทั้ง2หมู่บ้านว่าอ้าว ใครยินดีจะใช้สะพานบ้างนะครับ พอถามว่าใครยินดีใช้บ้างเนี่ย ทุกคน โอ้ยกมือเลยแต่พอถามว่าเอ๊ะใครยินดีจะจ่ายบ้าง นะครับ อันนี้เนี่ยก็ อาจจะมีคนยกมือน้อยลงละ แล้วพอคนยกมือน้อยลงเรื่อยๆกลายเป็นว่าคนที่เขายกมือเนี่ย เงินที่เขาต้องจ่ายต้นทุนที่เขาต้องจ่ายกับประโยชน์ที่เขาได้รับเนี่ยมันอาจจะ ไม่สมดุลกันละเขาท้ายสุดก็ไม่จ่ายท้ายสุดว่าตลาดเนี่ยก็ไม่สามารถจัดสรรทรัพยากรในการที่จะสร้างสะพานนั้นได้นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ย ภาครัฐก็ต้องเข้ามาดูแลเพราะกลไกตลาดเนี่ยมันทำงานไม่ได้ละอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่า สินค้าสาธารณะเนี่ยก็จำเป็นต้องมีภาครัฐเนี่ย เข้ามาจัดสรรทรัพยากรนะครับภาครัฐจัดสรรทรัพยากรก็โดยการ มีการเรียกเก็บภาษีเรียกอะไรต่างๆเข้ามาเพื่อเป็นส่วนตรงกลางที่จะมาจัดสรรให้ ผู้ บริโภคผู้ใช้ประโยชน์เนี่ยได้รับประโยชน์จากตัวสินค้าสาธารณะหรือ Public Goods เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะครับเพราะว่าถ้าเรารอกลไกตลาด รอคนที่พร้อมจะมาจ่ายเนี่ยท้ายสุดก็จะไม่มีคนจ่ายเลยนะครับเพราะมันเป็นสินค้าสาธารณะที่ ถึงแม้คนที่ไม่ได้จ่ายก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับก็เลยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความล้มเหลวของกลไกตลาดที่ทำให้ภาครัฐเนี่ยต้องมีกลไกเข้ามาดูแลนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Cartoonomics Podcast อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ